ฮ้อนแฮงบ่ ใส่น้ำเย็นเด้อ อย่าไปใส่น้ำในอ่างเด้ มันบ่เย็น สบายดีพี่น้อง บักไก่ใส่ส้งแล้ว สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้องจ้า เพิ่งสิกลับลงมาจากในเมืองพี่น้อง ขึ้นไปซื้อพลูให้แม่ใหญ่ ขึ้นไปซื้อพลูกับ เช้านี้ซื้อซี้นหมูพี่น้องเอ้ย ซื้อซี้นพลูกับแนวสวน เอ้ย ซื้อซี้นพลู ซื้อพลูเคี้ยวหมากกับแนวสวนขาย หลับซะบ่
แม่นิดเบิด
มื้อนี้เจ๊ดำออกเบิ่งงัวพี่น้อง บักไก่ทองอยู่บ้านกับแม่มัน ไปปากซ่องก็ได้ เอื้อยแตน สบายดีเด้อ เอฟซีทุกท่าน พี่น้องสู่ผู้สู่คน ต่วนเกิบมึงคือคนละข้าง หมาคาบไป เกิบคนละข้าง โอ้ย จะแม่นสาดเนาะต่วนเนาะ <laughs> ส้งกะค่ะ โอ้ย มึงกะสกปรกปานนั้นบ่เฮ้ย จนให้หมาคาบส้ง
ว่าจะมันตกลง
ได้หน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันไหลกูเลยสั้นจัง
สาวซุยเอาหน่อไม้ไล่มาให้พี่น้อง เพิ่นไปหาอยู่บ้านย่าเพิ่น บ่มีถุงยางใหญ่ กองไว้แล้ว
บ้านย่าเราอยู่ไส
เฮาเขียน โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันได้แดดแล้วกะเนาะ คันได้ฝนตกแล้วกะจนมื่นหูมื่นตาบ่ขึ้น เจ๊ต่วนมาจอบเบิ่งยายมัง แล้วกะมื้อแลงนางสิมานอนบ่เฮ้ย ขอบใจสาวซุยหลายๆ พี่น้อง เอาหน่อไม้มาฝากเนาะ มื้อนั้นกะหน่อไม้พี่คนสวย แล้วกะหวานเนื้อเนาะ มื้อนั้นกะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ แล้วกะขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ บ่ถิ่มบ่ ขอบใจเอื้อยน้องสู่คู่สู่คน อ้า เหื่อ โอ้ หม่องต่อตอดนะพี่น้อง
จะแม่นมาดำนาบ่ได้แต่สิตายค่ะ ลุกบ่ได้เลย ว่าสิไปล้างรถ ฮอดไปลงมาล้าง
แม่น้องเทนเพิ่นก็สั่งข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น 2 โลกับบักเล่นแล้วก็บักพริก เอาไปแว่เพิ่น <coughs> แล้วก็คุยกับบ่าวบอยว่าสิโทรให้เอื้อยน้องมา มึงเบิ่งลาวอยู่ต่วน มึงเบิ่งลาวอยู่
เขาก็ เรียกแต่เรา คันสิไปก็ไปนะพันเรา
ลาวเว้ากับมึงบ่
มันบ่ได้มา บ่ใหญ่บ่สูงสู้ดอก
ขึ้นไปเช็ดให้แม่ใหญ่พู้น บ่ต้องลงมา
แล้ว
มีแต่โทร บักแพทอีหามา เขาสิมา เขาบ่มาแล้วก็อย่า แล้วแต่ไผแต่มัน
แพทนะมา มาก็อย่า
แล้วแต่มันได้ต่วน มึงสิไปมีสิทธิ์ห้ามเขาติ อีแม่ได้เลี้ยงมันมาจั่งใหญ่นะ
มันลำบากนี่
ลำบากกับแม่ผู้เดียว เป็นมึงได้ซะ มึงสิมาหรือมึงบ่มาซะ สมมุตินะ
มาผู้เดียวมัน
ก็สิไปห้ามเขาไว้เฮ็ดซัง เทื่อสุดท้ายของชีวิตได๋
อีเป็นตา
เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้
เบิ่งมือ
เที่ยงกว่าแล้ว ขึ้นไปดังไฟปะลูก
คันเที่ยงแล้วไปหาแล้วค่ะ เอาโทรศัพท์มา กูอยู่บ้านไปหา
บ่
โทรศัพท์มึงลงมาไว้
บ่
ไปสิบอกหาสิ
ไปเอาโทรศัพท์ป้าลงมา
มันเบิดแบต มันเบิดเน็ต
ไปอัดกระปุ้ยให้แม่หน่อยไว้
เบิดแบตเพราะ
เบิดเน็ตก็ไปซื้อเอา 10,000 กีบมาเติม มันไว้
ที่ลาวนั่น ลาวบ่ได้อยากให้เขามาดอก แต่ใจลาวเข้าใจแหละ ลาวแฮ่งคิดฮอดแหละลูกสาวลาวนะ หักใจหักปากลาวนะแข็ง
เอ้า เสื้อไม่มีใครใช้
แม่กระพุ้ยห้อยอยู่นะทินเอ้ย หักปากแข็งนะ
มาเอาเงินนำแม่มึงไปซื้อบัตรเติมเงินมาเติม
ใจนะ
เงินกูนี่กูบ่ได้ถือมา แม่มึงไปเติม เอาโทรศัพท์ลงมา มันเที่ยง เที่ยงปลาย มันพัก
เขาบักอ้ายก็ยังบ่มาอยู่ แต่ในเมืองไชภูทองก็ได้
กูสั่ง อย่ามาใกล้กู มันเป็นหยังนะ ซื้อบัตรก่อน
เสียงเว้ายังบ่อยู่บ่นอน เว้าบ่ไกลก็ได้
นอนหากะตื่นน่ะ แม่ใหญ่กันเนาะ เราก็นอนหลับคืนหนึ่ง
เราหลับอยู่ เฮาน่ะเมื่อคืนนี่เนาะ นั่งเฝ้าเพิ่นจน 11 โมงกลางคืนพี่น้อง มีสมออยู่ เฮาน่ะอยากนอน บัดเฮาละง่วงนอน ง่วงนอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย หมาไล่เซิงกัน อันนี้รอมักทุนยิงเท่าใดเทื่อก็บ่ไป ลุกมายิงสี่เทื่อ <coughs> ก็บอกเขาแหละเฮ้ย สิว่า เอ้ย มึงบ่ต้องมาดอกเนาะ ไอ้เป็นแนวใดกะมึงมาลาวบ่คืนดอก สิเว้าแนวนั้นเฮ้ย
หึ แต่ใจมึง
แม่ผู้เดียวเด้อเฮ้ย สุดบุญบาปอยู่ในนี่ได้เฮ้ย มึงอย่าไปคิดแบบง่ายๆ เออ อย่าไปคิดง่ายกับชะตาชีวิตนะ
เว้ากันแล้วก็พามันสมควรมา
ไผก็ยากได้ ว่าเพิ่นยากนะ ไผก็ยากได้ ไผก็บ่มี
ไผบ่คืน คืน กินแล้วกูก็มา
ฮ้อนอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย โพดโพเบิ่งดู ครั้งแรกว่าสิไปกับพ่อดีแท็ก สิให้ดีแท็กเบิ่งงัว ผลสุดท้ายยังบ่แล้ว ยังบ่หวิดขึ้นเมืองไซภูทองคือเก่าอยู่ โพดโพ ยากอีหลีอีหลอบัตรก็ได้
คือตะกี้เด้อ บัตรกู
ยาว่าสั่งมาสองกล่องก็ยังบ่ฮอดอยู่
สั่งมาอยู่เด้
สั่งเลยเด้ เฮ็ดแนวใดซะ
กินก็คือเก่าบ่
คือกิน มันได้มีโอกาสปัว
เราอยากกินตำบักแตงก็กินโลด เราอยากกินในปาก
ตำบักแตงก็คือว่ามีบ่
ถามดู เราอยาก
บักแตงคือว่ามีในตู้
เราอยาก เราว่าที่สุด กินโลด
มื้อเช้านี่ว่าอยากกินลาบเนื้อ หายกู
กินก็เจ็บคือเก่า กินโลดแม่
คันกูมีเบอร์บักเลียงนี่ กูสิโทรให้อียูอันลาบเขามาส่ง อียูคือเอื้อยแม่บ่าวดาวเด้พี่น้อง คันกูมีเบอร์บักเลียงนี่ กูสิโทรให้อียูลาบเขามาให้กูกิน เพิ่นว่า กูก็เซยอยู่ แม่นอยู่พี่น้อง อันสุดท้ายของบั้นปลายแหละเนาะ เพิ่นอยากหยังให้เพิ่นกิน แต่ว่ามันผัดอยู่ เขาเจ้าผัดบ่ได้ฆ่าในนี้ ปกติเขาเจ้าสิฆ่าในโฮงสีพ่อเฒ่านี่พี่น้อง
เขาฆ่าบ่มื้อนี้น่ะ
ฆ่าอยู่เฮือนตาเลียง
แม่มันคือบ่เล่นออกไปเอาลาบ
ว้าย มันเจ็ดช่วยแล้ว แล้วเจ้าจึงจ่ม เขาก็ไปห้างว้ายแล้ว เขาสิถ่าเจ้าติ
คือว่าให้บักเทนถามว่า มึงอะไรเขาสิฆ่าพ่อฉัน
เออ มาเลยสิแชทถามแม่เทนน่ะ
เรากินมันนะ กินบ่กินมันก็เจ็บคือเก่าเขา เรากิน
เฮาไป แม่ เฮาไปเติมบ่
เติมโลด
ก็เอาลงมาบ่
มาไวๆเด้อ เติมไวๆ ถามเราถ่ายแล้ว เราอยากกินตำบักแตง เอาสิตำให้กิน
ลาเบิ่งหมากแตงดูหั่นในตู้กับตู้เย็นน่ะมีบ่
เอาลงมาพี้ เอาบักหำลงมาพี้ทิน ให้แม่มันอยู่เทิงนะ เอาลงมาพี้
มันมาคานอยู่ลุ่มพี้นะ
เอาลงมาหากูพี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บักบอยเข้ามาบ่ ฮะ ไสมันว่ามันเข้ามามื้อเช้านี่
กูมา 10 โมง
โอ้ย ให้มันย่างนะอีทินน่ะ ให้มันนอนอยู่หลาย มันสิตายละหั่น นอนแอแลแอแลอยู่ เอา พี่น้องเอ้ย สูนใส่แม่บักไก่ ให้มันนอนเผามันใหญ่แล้วเบิ่งเด้อ เอาเหมอะ เอาเหมอะ ศูนย์กลางคลิปเลยพี่น้องเอ้ย มึงผู้เป็นแม่ มึงก็เอามันติ
ให้บักหำเอาลงมาพี้ ให้ทินเอาลงมาพี้
มันพอแกงอยู่เฮ้ย ทุบเอา ทุบเอา ท่านผู้ชมเอ้ย สิตำหมากแตงสู่ยายมังกินก่อน กินกับข้าวเหนียวได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้หุงข้าวเจ้าได้
เรากินอยู่นะ เราจะกินยังไง เรากินอยู่นะ มา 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 มา
คือบอกคาร่ำแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย น้ำก็ยังบ่มาส่ง มันสิเบิดผลแล้วบ่นี่เนาะ พ่อเฒ่า มื้อใดสิฆ่าเนื้ออีกนะ อ้าว ก็สิเอาแล้วจังถามนี่นะ คันบ่ถามบ่เอาได้ สิมีสมอยอยู่ได้ คันถามนี่มีลายแหละ มื้อใด ฮะ ไปเอานำแม่ในหน้าน่ะ 8,000 นะ เว้ย เฮาก็บ่กินแล้วงัวเฮา <laughs> ฮะ ขาหากเฮาบ่ได้เอา ห้องอยู่นอกพู้น อันใหญ่ อันใหญ่
มันใช่บ่เป็นแล้วนะ เฮาบ่เห็น
บักสอนี่ มึงอย่ามาหนี โตป่วนนี่
เอานี่นะ
พันแขวเด้อ
แม่เฮาบ่เห็นเฟซเรา
เก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
แคท แคท ทอน หน่อไม้ หน่อไม้ขาว มันบ่แม่นหน่อไม้ไร่ หน่อไม้บ่คายนั่น
ตวนไปเว้าอยู่
เพื่อนมัน
ไปเว้าอยู่พู้นตวน ไปเว้าอยู่ข้างฮ้านอยู่ เว้าให้เราได้ยิน
อีหาเลย เออ เออ เดี๋ยวมันย่างมา มันย่างมาแล้วโทรกลับมันเด้อ มีเวียก มันย่างมา มันย่างมาแล้วโทรกลับมันเด้อ มีเวียกเด้อ
โอ้ย อย่าไปทางข้างฮ้านนั่น บ่มีสัญญาณ ของเฮามันเคยอยู่เทิง
โทรหาลูกสาวเพิ่นทางศรีสะเกษพี่น้อง
ขอหน่อย
ตามนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง ทุกๆคอมเมนต์คำติชม
ขอแน่ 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 ขอแน่